อ่าง
เออยังง
ฮอนกฮูก
พูดตาโต้
อ๋อไม่ใช่ตาบอดใช่ไหม
ไม่ใช่ตาบอด
เย่เก่งมากครับกลับบ้านเสร็จแล้วเย่ปรบมือหน่อยเย่
ของลูกตาเย้ เย้
อ้าวเขียนการบ้านครับวันนี้มีตัวอะไรภาษาไทยเหมือนเดิม
หาใจ
อ่าก็เอ๋ยกอไก่
ใจ
ขอไข่ในเรา ขอขวดใช่ไหมต่อไป
เขาขวดอยู่ตรงนี้
อ่าขอขวดของเรา
หนูอยากกินนม
อ่าขอพูดตามขอขวดของเรา
ป้าหนูไม่มีครูลืมส่งให้หนู
อ่าขอขวดของเรา อ่าจับดีๆครับ
ปิดตา
ป้าหนูจะ
ปิดตา
อ่าขอดหัวครับ
หนูจะให้น้องกินเยลลี่ด้วยกัน
ขอดหัวก่อน
แกะเอง
ขอดหัวก่อนที หัวก่อนมา ลงมาที่โอเค
เนี่ยแกะไม่ได้
อ่าขอดหัวครับ ลงมา
อ่ะ
ขึ้นไปครับโอเค
ป้าแกะให้หน่อย
ขอดหัว
หนูหนูได้ได้ดูพ่อไหมอ่ะ
จะได้ดูเสร็จครับเสร็จแต่ก่อนได้ดูอยากก่อน
เรามาดูด้วยกันไหมล่ะ
ได้ที่
ถ้า
อ่า
ถ้าพี่เหนียวอยากดูพี่เอกพี่ฝนป้าหาพี่เอกพี่ฝนให้น้องหน่อยได้ไหม
โอเค อ่าโอเคยังครับนี่ขอดหัวแล้วนะ
หนูทำไม่ได้
ทำได้ทำได้อาจับก่อนทำไหม อาจับไหม
เดี๋ยวพี่ช่วยบีบนะ
ไปละ
เอานั่งดีๆพี่เดี๋ยวนั่งขึ้นมานั่งดีๆสิ
โอ้
อ่าขยับมา
เดี๋ยวหายไปไหนแล้ว
หนูหนูอยากทาแป้ง
เดี๋ยวค่อยทาแป้งค่อยทาแป้งค่อยทาแป้งอ่ะจับ ทาแป้งครับ
นะ
ไปให้เจ้าจิ๋ว
หัว ลงมา
จิ๋วหน่อย
โอเค หัวครับ ยากหน่อยหนึ่งขึ้นมา ลงมา โอเค
มันเหมือนนะครู
อืมโอเคขอดหัวครับ จะ
งูใจกล้า
มา ขอขวดของเรา
เขาขวดของเรา
ขอไฟเข้านา
ขอไฟเข้าตา
ขอคนขึงขัง
ขอคุณสิงขัง
ขอระฆังข้างฝา
ขวา งองงองูใจกล้า
ต่อไป
งองูใจกล้า
จอจานใช้ด
มาจากไปดี
ี ต่อไป ชอชิงตีดัง
จัง
ชอช้าง
ช้างวิ่งหนี
ซอโซ่
ทำไมช้างวิ่งหนีอ่ะ
ใช่ซอโซ่อะไร
โอ้โหแรงที
ซอกระเซอ
เธอคู่กัน
ยอผู้หญิง
ผู้หญิงโสภา
ตอชาดา
ขอเชลาฝนพัน
ตอปะตัก
ตะวันตักคนหัน
ตอตักหุนหัน
อาคารเข้ามาล้อ
วรามุนโท
ทอโทหน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
เออเธอเดินย่อง
นอเนน
ตอนเนนไม่มอง
ดอเด็ก
ตอนเด็กต้องงีวน
ตอเต่า
พอเต่าหลังตุง
ขอถุง
ก็ทุงแบกคน
ทอทหาร
ทอหาปวดทุนเอ้าอันนี้ไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่เหรอ
ใช่ทอธง
ทอทง
คนนิยม
โนิยม
นอหนู
นอน หนูฝากไว้
เอามาใหม่เขียนใหม่นอหนู
นานาดงเลย
แน่นอนนอหนูอะไรนะ นอหนูอะไร
หนู
นอหนูอะไรนะ
หนู หนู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 ขึ้นไม่ได้
อ่ะนอหนูอะไรนะครับ
หนูอยากกินไก่ทอด
เออค่อยกินนอหนูอะไรนะ
หนูขวักไข่
บอใบไม้
ก็ไม่ได้
บอไม้อะไร
ไปมาที่เมืองลมพัดก็ ก็อยู่ที่ที่ที่กวางไง
บอใบไม้ทับถม
ไปพัดของ
ปอปลา
ปะปาตาก้ม
ปอพึ่ง
มึงกำลัง
ปอฝา
ฝาไปพาน
พอพาน
ปะพาบันตั้ง
พอฟัน
ปะพานอาตั้ง
พอสำเภา
เขาตั้งไว้
มอม้า
ปะมาคึกคัก
มอม้าคึกคัก
ยอยักษ์
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ตัวเล็กที่เลย
รอเรือ
ต้นเรือ
ยอเรือพายไป
ไป
รอลิง
ต้นแต่
ยอลิงตายาว
วอแหวน
แล้ว เหมือน
ยอแหวนลงยาว
สอศาลา
สอศาลาเงียบเหงา
เขาก็ลายเยี่ยมเหงา
สอบฤษี
สวสีหนวดยาว
ที่นี้แต่เช้า
สอเสือ
แล้วเราขนอง
เสือดาวนง
หอหีบ
หอหีบใส่ผ้า
หอหีบอะไร
หอหีบใส่ผ้า
หอหีบอะไรนะ
เลือกแต่งหน้าแล้ว
หอหีบใส่ผ้า
จจุฬา
เลือกแต่งหน้าแล้ว
จจุฬาอะไรครับ
หนูจะไม่ได้กับ
เอาจจุฬาอะไรก่อนจจุฬาพระพยอง
นี่แล้วเหรอ
ออ่าง
เออยังงง
ฮอนกฮูก
พูดตาโต้
อ๋อไม่ใช่ตาบอดใช่ไหม
ไม่ใช่ตาบอด
เย่เก่งมากครับกลับบ้านเสร็จแล้วเย่ปรบมือหน่อ
หอหีบตา
เย้
ยเย
เย
่
ไม่โดนหัวหนูไม่โดนหัว
้ หมดที่แล้วป้าหนูไม่มีโทษที